หลังจากที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งได้เป็นแกนนำรัฐบาลภายใต้แนวคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำนโยบายที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกาศยืนยันที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าจะดำเนินการในทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลกลายเป็นข้อผูกมัดที่ประชาชนคาดหวังจนยากที่ยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยจะบิดพลิ้วได้ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่านโยบายส่วนใหญ่ที่ทักษิณคิดเพื่อไทยบอกว่าจะทำโดยให้ยิ่งลักษณ์พูด ใครจะเป็นผู้รับกรรมระหว่างยิ่งลักษณ์กับประเทศชาติ
โอ้ปมนี้มันหนักหนาสาหัสนะ
มันท้าทายทั้งคนเป็นนายกรัฐมนตรีและคนเป็นประชาชนคนไทยทุกคนด้วย
และดันเล่นบอกว่า คุณทักษิณเป็นนโยบายที่คุณทักษิณส่วนใหญ่เป็นคนคิด
ครับพรรคเพื่อไทยจะทำ
แล้วก็บอก ว่าจะทำ
แต่คุณยิ่งลักษณ์คนเดียว
เป็นคนประกาศ และประกาศวันที่ 1 แล้ว
ครับเลือกตั้งวันที่3ผลการเลือกตั้งคุณยิ่งลักษณ์กับพรรคเพื่อไทยชนะ
ประกาศที่สนามกีฬาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วป
คนเต็มเลย
มเขาถามว่าแล้วใครจะรับกรรม
ครับ
ระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับประเทศชาติ
ก็ต้องไปดูก่อนว่าคุณยิ่งลักษณ์ประกาศอะไรที่เป็นข้อผูกมัดตัวเองเอาไว้บ้าง
เอาขอดูหน่อย
ครับ
หากพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสในการจัดตั้งและเป็นรัฐบาล สิ่งแรกที่เราจะทำ นั่นคือการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพและเศรษฐกิจของพ่อแม่พี่น้อง คือการกระชากค่าครองชีพลงมาค่ะ ด้วยการยกเลิกกองทุนน้ำมันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จะทำให้ น้ำมันนั้นมีราคาลดลงค่ะ น้ำมันเบนซิน 95 จะลดลงไป 7.5 บาทต่อลิตรค่ะ เบนซิน 91 จะลดลง 6.7 บาทต่อลิตรค่ะ น้ำมันดีเซล จะลดลงไป 2.2 บาทต่อลิตรค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องคะ ในวันที่ 1 ตุลาปีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเร่งทำ นั่นคือการจัดกองทุนตั้งตัวได้ค่ะ จัดตั้งกองทุนบทบาทสตรีเฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะ พร้อมกับปรับเงินเดือนผู้สูงอายุด้วยค่ะ รวมถึงการเตรียมการสำรวจบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรให้กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ พร้อมกับการนำระบบรับจำนำข้าวกลับมาในหน้าฤดูที่เกี่ยวข้าวจะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ดีไหมคะ และแน่นอนค่ะ เราจะมีการเตรียมการออกบัตรเครดิตการ์ดพลังงานให้กับพี่น้องมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถแท็กซี่และรถตุ๊กๆด้วยดีไหมคะ พร้อมกับ เราจะทำการทดลอง และจัดซื้อแท็บเล็ต PC เพื่อทดลองและพร้อมจะแจกจ่ายให้กับน้องๆชั้นประถมหนึ่ง ในต้นเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ นอกจากนั้น เรายังเตรียมการออกแบบเขื่อนกั้นทะเลและการสร้างเมืองใหม่ด้วยการถมทะเลด้วยค่ะ พี่น้องคะ และวันที่1 มกราคมปีหน้านั่นก็คือปีพ.ศ. 2555 นั้น เราจะปรับภาษีนิติบุคคลจาก 30% เหลือ 23% ค่ะ พร้อมกับ ควบคู่กับการปรับค่าแรงขั้นต่ำที่ 300 บาทค่ะ และเงินเดือนขั้นต่ำสำหรับน้องๆที่จบปริญญาตรีที่ 15,000 บาทด้วยค่ะ พร้อมกับเตรียมการออกแบบในเรื่องของเขื่อนกั้นทะเล และการสร้างเมืองใหม่ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะนอกจากนี้ เราจะออกกฎหมายคืนภาษีผู้ซื้อรถยนต์และบ้านหลังแรกด้วยค่ะ พี่น้องจะได้มีรถยนต์และบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองค่ะ
<laughs> นายกรัฐมนตรีของเรา
<laughs> หัวเราะหมายความว่าไงคิดเอาเอง
ค่ะคิดเอาเองค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วพรรคการเมืองเนี่ยจะต้องระมัดระวังในการปราศัยหรือกันในการประกาศ
<laughs> ทุกพรรคเลยใช่ไหมครับ
ทุกพรรคผมคิดว่าต้องระมัดระวัง
ครับ
มันเป็นสัญญาประชาคม
ครับ
ถ้าเราประกาศเพื่อสร้างคะแนนพูดแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำ
ครับ
ต่อไปคนเขาก็จะไม่เชื่อถือต่อไป
ผมเป็นประชาชนที่มาฟังผมคิดว่าเขาพูดจริงกับผมนะ ในฐานะประชาชนเนี่ยไม่ว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองมาพูดอะไรเราคิดว่านั่นคือสัญญาที่เขาจะทำให้เราจริง
แล้วก็จะต้องคิดมาดีแล้ว
ๆครับ
ถ้าคิดไม่ดีจะกล้าพูดเหรอ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกคนที่สัญญาถูกใจผมและผมจะตั้งตารอเลยว่าเขาจะทำเมื่อไหร่โดยเฉพาะรายนี้ประกาศว่าจะทำทันที
แล้วอย่างที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงไปพูดล่ะ บอกว่าถ้าลูกของผมสอบตกไม่ได้รับการเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะตัวเองจะไม่เป็นรัฐมนตรี
อ๋อแล้วสื่อก็ไปทวง พอสื่อไปทวงว่าเอาไงครับจะไม่เป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคุณเฉลิมบอกว่าเฮ้ยนั่นมันเป็นแค่เทคนิคในช่วงการปราศัยหาเสียงเท่านั้น
อ๋อเทคนิคในการหาคะแนน
ตอนหาคะแนนหาเสียงปราศัยยังไงก็ได้อย่ามาถือเป็นจริงเป็นจังสิ
เอาแล้วถ้าเกิดเขาหลงเชื่อเขาเลือก
ครับ
ก็เลยได้เป็นรัฐมนตรีด้วยแล้ว
ก็เขาหลงไปกับเทคนิคหาเสียง
อ๋อแต่พอไม่ได้ไม่เป็นไปตามนั้นก็บอกว่าอันนี้อย่าไปจริงจังอะไรกับมัน
ครับ อย่าไปจริงจังมันเลยช่วงเวลานั้นมาแล้วนี่เป็นช่วงของการตั้งคณะรัฐมนตรี
โอ้ คราวนี้ถ้ามาดูนะครับนโยบายที่พรรคเพื่อไทยประกาศโดยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยผมเคยได้ยินตั้งแต่คุณมิ่งขวัญไปอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
อภิปราย ครับ
เพราะประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม 25% ใน 2 ปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ค่าจ้างขั้นต่ำก็ประมาณ200 200 นิดหน่อยบางจังหวัดก็
ครับ
190 ตกลง 25% ใน 2 ปีก็จะค่อยๆทยอยขึ้นไป
ครับก็จะมาใกล้ๆกับ300นี่แหละแต่ต้องใช้เวลานะ
แต่กลายเป็นว่าคุณมิ่งขวัญบอกทำทันที 300 บาท
ครับ และวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็พูดเช่นเดียวกัน
ว่าทำทันที
ครับ
ตกลงเวลาจะก้าวกระโดดทันทีทีเดียวกันและเท่ากันทั่วประเทศด้วย
มันไม่ง่ายนะ
แล้วเวลาคุณให้ค่าจ้าง300คุณเลือกได้ไหม
ครับ
จะให้แต่เฉพาะคนไทย แรงงานต่างชาติต่างด้าว พม่าเขมรลาวที่เข้ามา
ครับ
ก็ต้องให้300เหมือนกันคุณไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้
โดย ใช่
คุณสองมาตรฐานไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
และเรื่องนี้สองมาตรฐานเกิดเรื่องแน่นอนเลย
ครับ
ยกเว้นมันจะมีแต่โรงงานเถื่อนๆโรงงานดีๆเนี่ยเขาก็จะต้อง
ทำให้ได้มาตรฐานตามกฎหมาย
ทำให้ได้มาตรฐานเสร็จแล้วมันทำให้โรงงานได้คิดสิ ถ้าเราใช้แรงงานเขมรโรงงานพม่าลาวให้300
ครับ
บาทต่อวัน
ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทย แต่ประเทศเขา100 บาท100 กว่าบาท อย่างนี้เราย้ายโรงงานเราไปอยู่ ในเขมรในลาวในพม่าดีไหม
ครับ ดี
อ้าวตกลงเราก็
ก็มันมีส่วนต่างค่าแรงที่เอาไปเป็นเงินลงทุนตรงนั้นได้อะ
กำลังผลักไสคนลงทุนไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
และถ้าเกิด300 บาทได้จริง แรงงานที่เขาอยู่มาก่อนแล้วเขาทำงานมีฝีมือ
ครับ
ถ้าขั้นต่ำคนที่เข้ามา ใหม่ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย300และคนที่มีฝีมือมากกว่านี้อยู่มาก่อนมีทักษะมันต้องมากกว่า300 ตกลงมันก็ดันขึ้นเป็นลูกระนาดหมดเลยถ้าดันขึ้นเป็นลูกระนาดหมด
ครับ
ต้นทุนจะแพงขึ้นข้าวของก็จะแพงขึ้นจะส่งออกได้ไหม
ครับ ครับ
เพราะมันจะแพงกว่าที่อื่นแพงขึ้น
ครับ ในประเทศก็แพงขึ้นเวลาเอามาขายปลีก
ใช่ไหมครับ
ครับ
และเมื่อคนมีรายได้มากขึ้นจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นภาวะเงินเฟ้อข้าวของราคาแพงมันจะสูงขึ้นไหม
ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่คนเขาร้องกันขมเลยเวลานี้
อืม
และอีกเรื่องล่ะ
ครับ
ปริญญาตรีเงินเดือน 15,000
ก็คล้ายๆกันมันก็ต้องขึ้นกันทั้งลูกระนาดเลยทั้งคนเก่าคนใหม่คนเก่าปัจจุบันที่ยังไม่ได้ 15,000 แต่ทำงานไปแล้วมีประสบการณ์ไปแล้วเขาจะยอมรับไหม 15,000 ถ้าเขายังไม่ได้เขาต้องกลับมาตั้งที่ 15,000 แต่พอเด็กจบใหม่มาเจอกับเขาก็ 15,000 เหมือนกันเขายอมไหมก็จะต้องดันค่าแรงขึ้นไปอีก
ตกลงทั้งข้าราชการและบริษัทห้างร้านเอกชน
ครับ ต้นทุนเพิ่มอย่างมหาศาล
มันต้องขึ้นกันเป็นระนาดเป็นระลอกกันไปเลยเป็นลูกระนาด
ครับ ใช่ครับ ครับ แล้วก็เราจะบังคับเอกชนได้ไหมถ้าจะต้องทำตามนี้เขาจะเกิดนโยบายลดต้นทุนด้วยการปลดพนักงานทิ้งมั้งไหม แล้วก็ยังจะมีทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานออกจากบริษัทไปทำงานในระบบราชการกันเลยดีไหม
เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดเขาเลิกกันหมดทุกคนก็เลยแห่ไปทำงานของบริษัทในเครือของคน
ชินคอปดีไหม
ชินขอบหรือคนที่อยู่ในเครือ SC Asset กันดีไหม
น่าจะดีเขาคงเป็นบริษัทที่ต้องยึดนโยบายนี้นะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการไปยกเลิกกองทุนน้ำมัน
ครับ
คุณจำคุณยิ่งลักษณ์ได้ไหมพูดว่าอะไร
เราจะกระชากค่าแรงลงมาไอ้ค่าใช้จ่ายลงมาด้วยการยุบกองทุนน้ำมัน
เราจะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูแล้วคุณยิ่งลักษณ์มาสมจริงมากขึ้นนะ
ครับ
ผมไม่รู้ใครไปหลอกให้คุณยิ่งลักษณ์พูด ตอนนั้นพูดด้วยความมั่นใจนะ
พูดวันที่1
ถ้าคุณฟังดูชัดๆเนี่ย
มั่นใจ
มั่นใจ
สีหน้าแววตาน้ำเสียงมั่นใจหมด
พี่น้องคะเราจะกระชาก
<laughs> ค่าใช้จ่ายลงมา
ค่าครองชีพลงมาด้วยการ
ยุบ
ยกเลิกกองทุนน้ำมันโอ้พูดเลยนะครับ
ครับ แต่พอสื่อมวลชนมาไล่จี้หลังรู้ผลการเลือกตั้งแล้วคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเราไม่ได้จะยกเลิกเราไม่ได้จะยุบเราแค่จะยกเว้นการจัดเก็บรายได้เข้ากองทุนน้ำมันชั่วคราว
ผมก็ดีใจนะว่า ยอมตบัดสัตว์เนี่ยดีแล้ว
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหามากเพราะกองทุนน้ำมัน
ครับ
ได้มาจากการเก็บค่าธรรมเนียมผู้ใช้น้ำมัน เราเนี่ยไม่อยากให้คนฟุ่มเฟือยเราก็จะต้องทำให้ราคาน้ำมันอยู่ในระดับสูงสักนิดหนึ่งประเทศต่างๆในยุโรปเขาขนาดส่งออกน้ำมันด้วยซ้ำ
ครับ อืม ครับ
อย่างนอร์เวย์ราคาน้ำมันยังแพงเลย
ครับ
ขณะเดียวกัน เก็บเงินมาเพื่อให้ราคาแพงสักนิดหนึ่งและเอาเงินนี้มาใส่ในกองทุน
ครับ
ยามที่ราคาตลาดโลกมันสูงผิดปกติก็เอากองทุนเนี่ยมาช่วยชดเชย
ครับ
ทำให้ไม่สูงมากนัก เป็นการรักษาเสถียรภาพของราคาไม่ให้มันสวิงสวายมากเกินไป
ครับ
และยิ่งกว่านั้น กองทุนอันนี้เนี่ยยังมีไว้เพื่อที่จะช่วยสร้างพลังงานทดแทน แก๊สโซฮอลที่คุณใช้กันอยู่
ครับ
ไบโอดีเซลที่คุณใช้กันอยู่เอาเงินอันนี้ไปช่วยอุดหนุน
พยุงราคาทั้งนั้น
พยุงราคา LPG คือแก๊สหุงต้มในครัวเรือน
ในครัวเรือน
ที่เราใช้กันอยู่
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ตกลงถ้าคุณเลิกไป แล้วมันจะมีอะไรนะครับทีนี้
อืม
แก๊สโซฮอลกับน้ำมันเบนซินราคาใกล้กัน
ครับ
ทุกคนก็ไปใช้เบนซินนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
ไอ้แก๊สโซฮอลที่เราต้องการส่งเสริมมันสำปะหลังอ้อยที่ทำเป็นแอลกอฮอล์แล้วเอามาผสมเป็นแก๊สโซฮอล์เนี่ย
ครับ
มันตายเรียบเลย
ครับ
ตกลง คุณจะทำได้ไหม นี่แหละครับผมคิดว่าตอนที่ประกาศเนี่ยไม่ได้คิดดีไปเชื่อใครเขียนให้ก็ไม่รู้คุณเห็นไหมเธอก้มอ่านแล้วใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มา
<laughs> มันน่าเห็นใจคนประกาศไหม
เห็นใจ
แล้วคนประกาศจะทำยังไง
คิดก็ไม่ได้คิดแต่เป็นคนประกาศคนฟังก็มายึดว่าไอ้คนประกาศต้องเป็นคนทำ
ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นกรรมหรือเปล่า
กรรม
กรรมแปลว่าการกระทำ
ก็เกิดจากวจีกรรมของผู้ประกาศ
ตกลง
แต่พอมาถึงขั้นรับกรรมนี่ผู้ประกาศจะต้องรับกรรมหรือประเทศชาติจะเป็นคนรับกรรม
อันนั้นก็จะต้องคิด ถ้าเธอรักษาหน้าของเธอหรือรักษาหน้าของพรรค
แล้วใช้เงินของประเทศชาติ
ประเทศชาติ ก็อาจจะต้องรับกรรม
ครับ
แต่ถ้าเธอยอมรับเสียว่าอีตอนนั้นเนี่ย ก็มีแนวคิดเป็นเพียงแค่เทคนิคการหาเสียง
ครับ
ไม่เป็นไร เป็นเทคนิคการหาเสียงพอหาแล้วเราก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งขอโทษขอโพยเสียว่ามันทำไม่ได้จริงๆ
เพื่อรักษาประโยชน์ของชาติเอาไว้
ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมว่า เธอก็ยอมเสียหน้าแต่ประเทศชาติไม่ต้องรับกรรม
ครับ
นะครับ
ก็คอยดูกันว่าเขาจะเลือกอะไรรับกรรมเองหรือให้ประเทศชาติรับกรรม